สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับคันนี้สภาพสวยงามครับเป็นรถบ้านสภาพเหมือนป้ายแดงเลยทีเดียวนะครับ เป็น Honda City ครับปี 2003 เกียร์ออโต้เครื่อง VTEC นะครับคันนี้ใช้น้ำมันล้วนๆภายในหุ้มเบาะหนังสวยหรูเลยทีเดียวนะครับภายนอกสีสันเงางามเป็นสีทองครับสีเดิมโรงงาน 100% กันเลยนะครับ เป็นเครื่อง 1,500 cc ครับคันนี้เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนๆใช้เบนซิน 91 95 ได้นะครับ ภายในมีที่เท้าแขนครับสวยหรู VIP กันเลยนะครับกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้ง 4 บานประตูเซ็นทรัลล็อกครับกระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้า ล้อ Honda แท้นะครับ Honda แท้ติดรถกันเลยนะครับเดิมยันแม็กเลยทีเดียวครับ เครื่องเสียงมีฟังนะครับมีเครื่องเสียง USB ห้องเครื่องสวยๆนะครับสภาพดีครับไม่มีชนสะอาดสะอ้านเป็นเครื่อง VTEC ด้วยนะครับ คานหน้าเรียบๆครับด้านท้ายเช่นกันครับ ตะเข็บซ้ายขวาเรียบๆเดิมๆมาดูภายในกันบ้างครับเป็นเบาะหนังสวยหรูเลยนะครับคันนี้ ครับเครื่องเกียร์ดีครับช่วงล่างแน่นเล่มทะเบียนพร้อมโอนภาษีก็ปี 66 เลยครับภาษีใช้กันยาวๆยันปีหน้าเลยนะครับ ปูพรม 3D ครับสวยงาม VIP ครับเป็นเบาะหนัง เกียร์ออโต้นะครับมีเครื่องเล่นเสียงครับ คันนี้พิกัดดูรถแถวโรงพยาบาลคลองสามวาครับนิมิตใหม่มินบุรีหรือถนนนิมิตใหม่นะครับสนใจก็ติดต่อนัดหมายกับผู้ขายโดยตรงได้เลยนะเบอร์โทรเบอร์ไลน์ผู้ขายก็ตามในคลิปนี้ได้เลยนะครับหรือจะเปิดดูที่ใต้คลิปก็ได้นะครับเผื่อจดไม่ทันฟังไม่ทันนะครับ ก็นัดหมายเข้าได้ครับคันนี้คุ้มๆครับราคาสมเหตุสมผลถือว่าไม่แพงเลยนะครับเมื่อเทียบกับรถสภาพดีๆอย่างนี้ 69,000 บาทนะครับ Honda City Type Z นะครับสวยหรู VIP กันเลยนะครับภายในสวยงามมากๆหน้าต่างไฟฟ้าทั้ง 4 บานครับภายในสวยๆไม่ช้ำเลยนะครับคันนี้ ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้นะครับหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อถึงผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับสวยๆคุ้มๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ